เมื่อเจอมรสุมโควิด สิบเก้า เราสามารถจัดการได้ดีและหวังให้ผ่านพ้นไป ประเทศไทยก็พร้อมจะทะยานสู่อนาคตอย่างเข้มแข็ง รัฐบาลได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อให้มีพลังก้าวต่อด้วยศักยภาพของตนเอง ประเทศไทยมีประชากรกว่า หกสิบหก ล้านคน คนค้าขายอยากได้ราคาดี คนบริโภคอยากได้ราคาถูก ผลประโยชน์ส่วนตัวขัดแย้งกันเสมอ แต่รัฐบาลต้องสร้างหลักประกันรายได้พื้นฐานและดูแลทุกกลุ่ม ประกันรายได้ ข้าว ยางพารา ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง และข้าวโพด ไม่เปิดช่องให้โกงเหมือนโครงการจำนำข้าวในอดีต เกษตรกรรับประโยชน์แล้วกว่า เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่น ครัวเรือน สร้างงาน ช่วยจ้างงานเด็กจบใหม่ มีหลักสูตรพัฒนาฝีมือแรงงาน ส่วนคนตกงาน มีสวัสดิการคุ้มครองและประกันสังคมดูแล เยียวยาช่วยเหลือที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้ผู้ประกันตนด้วยมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน ขณะนี้ผู้ประกอบอาชีพอิสระ สองจุดสี่ ล้านคน ได้สะสมเงินบำนาญผ่านกองทุนการออมแห่งชาติ รัฐบาลยื่นมือเข้าไปช่วยลูกหนี้นอกระบบที่อำนาจต่อรองต่ำกว่าเจ้าหนี้ เอาบ้าน เอาที่นา เอาโฉนดคืนให้ชาวบ้านแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน ราย โฉนด สองหมื่นหนึ่งพัน ฉบับ เดินหน้ายึดที่ดินสปก.จากนายทุน นำมาจัดสรรให้เกษตรกร มอบหนังสืออนุญาตให้ชุมชนเข้าทำประโยชน์อย่างยั่งยืน และยังจัดระเบียบบ้านริมคลองที่อยู่ในน้ำขึ้นมามีชีวิตที่ดีบนบก ยังให้การสัญจรและการระบายน้ำดีขึ้นอีกด้วย
ผมขอให้สัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หน้าที่ของผมก็คือดูแลคนไทยทุกคนทั้งประเทศ ขอให้พวกเราสู้ไปด้วยกัน พวกเราคือทีมประเทศไทย หากเราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ไม่มีศึกใดที่เราจะเอาชนะไม่ได้
โลกยุค disruption รัฐบาลคือพี่เลี้ยงช่วยประชาชนเปลี่ยนผ่านเพื่อความอยู่รอดและความมั่งคั่งในระยะยาว เสริมสร้างกระดูกสันหลังของชาติยุคใหม่ เกษตรแปลงใหญ่กว่า สองพัน แปลงทั่วประเทศ smart farmer ทุกอำเภอ พลังปัญญาการตลาดนำการผลิต ปลดล็อกกัญชากัญชงอย่างมีขั้นตอน เปิดมิติใหม่ทางการแพทย์และการเกษตรเพื่อสุขภาพ ปลูกต้นไม้ยืนต้นบนที่ดินกรรมสิทธิ์ ใช้กู้เงินได้ด้วย พัฒนาระบบชลประทาน ส่งเสริมโคกหนองนาโมเดล ผ่านโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กำลังทยอยผลิดอกออกผลทั่วประเทศ ออกมาตรการกำจัดขจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จองคิวการเผาอ้อย ตรวจจับควันดำ ตรวจมาตรฐานโรงงาน ที่สำคัญ เปิดแอป แอร์ โฟร์ ไทย เช็คอากาศได้ทุกที่ ยุคนี้คือยุคทองของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการค้าขาย การคมนาคมขนส่ง การเดินทางท่องเที่ยว พร้อมพาไทยทะยานสู่โลกใบใหม่ ระบบรางเปิดใช้รถไฟฟ้าเชื่อมต่อหลากสีในเมืองหลวง เปิดใช้สถานีกลางบางซื่อที่ใหญ่ที่สุดของอาเซียนในปีนี้ รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเปิดใช้ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราช เปิดใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และต่อขยายไปหนองคาย เพื่อเชื่อมต่อผ่านลาว ไปจีน ต่อยอดรถไฟทางคู่เฟสสอง เจ็ดเส้นทาง รถไฟทางคู่เส้นทางใหม่ สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ และสายบ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม พัฒนาสนามบินต่างจังหวัดทุกภูมิภาค เตรียมสร้างสนามบินใหม่ เจ็ด จังหวัด และเจาะเปิดสนามบินเบตง เชื่อมต่อเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนใต้ในปีนี้ พัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินตะวันออก พัฒนาท่าเรือแหลมฉบังและท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด ยกระดับการลงทุนใน อี อี ซี สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมาย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช ทะลวงคอขวดประตูสู่อีสาน ชลบุรีพัทยา บางใหญ่กาญจนบุรี บางขุนเทียนบ้านแพ้ว นครปฐมชะอำ และทางหลวงชนบทสะดวกสบายทั่วประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักลงทุนขอรับการส่งเสริมการลงทุนกับ บี โอ ไอ สามแสนล้านบาท ล่าสุด อันดับความยากง่ายในการประกอบธุรกิจ ไทยทะยานแซงหน้าญี่ปุ่นและเยอรมนี จากอันดับที่ สี่สิบหก ขึ้นมาอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด และตั้งเป้าเป็นท็อป สิบ ของโลก การดูแลและพัฒนาทุกมิติอยู่บนพื้นฐานความมั่นคงทางการเงินการคลังของประเทศ เงินคงคลังล่าสุดกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท หนี้สาธารณะแค่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทุนสำรองระหว่างประเทศมั่นคงที่สุด
สุดยอด
รัฐบาลไม่ได้ทำเพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่มุ่งหวังทำเพื่ออนาคตของลูกหลานในวันข้างหน้า มรสุมโควิดกำลังผ่านไป ประเทศไทยของเราจะเข้มแข็งกว่าเดิม และบ้านเมืองของเราจะงดงามยิ่งกว่าเดิมเราคนไทย เราจะชนะด้วยกัน